หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ คำเตือน คำเตือน อันตราย ต้องมาฟัง เรื่องเล่าจากบ้านนาเมื่อนี้มีเรื่องมาเตือนตอน ชาเขียวมัทฉะไม่ใส่น้ำตาล อันตรายแบบไหน มาฟังเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นคำเตือนพี่น้องต้องมาฟัง ใครผู้ใดตื่นขึ้นมาแล้วชอบกินชาเขียวมัทฉะแบบไม่ใส่น้ำตาล ไม่ชอบดื่มแบบน้ำใส่น้ำตาลเนาะ ผู้ใดกินแบบบ่ใส่น้ำตาลตื่นมาต้องกินซุมื้อซุมื้อ กินชาเขียวแบบไม่ใส่น้ำตาลทุกวันทุกเช้า ตื่นขึ้นมาต้องได้กินจังซี่นะพี่น้อง อันตราย มาฟังเด้อ อันตรายยังไง มาฟังเด้อ ชาเขียว ทุกคนที่กินชาเขียวเขาจะรู้ดีว่าชาเขียวไม่ใส่น้ำตาล มันมีประโยชน์ มีสรรพคุณที่ช่วยเรื่องหนึ่งแหละ มีสารคาเทซินเนาะ มันจะช่วยเรื่องแบบระบบเผาผลาญนะพี่น้อง ระบบเผาผลาญในร่างกายไปช่วยให้ระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายเนี่ย ระบบเผาผลาญพลังงานกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเด้ เออ ช่วยให้แบบร่างกายเนี่ยดึงไขมันส่วนเกินที่สะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานออกมาใช้งานน่ะ ไปดึงไขมันออกมาใส่งาน ไขมันในตับ ไขมันพอกในตับ ไขมันในส่วนต่างๆที่มันสะสมอยู่ มันก็จะค่อยๆหายไปใช่ไหม เพราะว่าเราดึงออกมาใช้ที่มันสะสมอยู่ดึงออกมาใช้ เพราะว่าตัวตัวชาเขียวเนี่ยมันก็มีสารที่ไปช่วยให้ร่างกายมันทำงานน่ะประสิทธิภาพได้ดีขึ้น ช่วยมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยช่วยให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งกินแล้วผิวพรรณเราก็จะดีสดใสดูอ่อนวัยอ่อนเยาว์ขึ้นเด้ช่วยเรื่องระบบเผาผลาญด้วยช่วยเรื่องเออมีแล้วมันก็มีคาเฟอีนพี่น้องชาเขียวมีคาเฟอีนเนาะมีคาเฟอีนช่วยให้เรารู้สึกสดสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไปทำงานก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่าทำงานได้ดีขึ้นบ่ง่วงเหงาหาวนอนเวลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่แม่นนั่งเฮ็ดงานอยู่หาวากๆเนาะกินชาเขียวมันก็มีคาเฟอีนช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นตาสว่างกระปรี้กระเปร่าทำงานได้ดีขึ้นเห็นไหมช่วยเรื่องเอ่อช่วยเรื่องระบบเผาผลาญใช่ไหมช่วยให้เราดึงไขมันมาใช้พอเราดึงไขมันมาใช้พี่น้องหุ่นเราก็จะดีขึ้นเด้ใช่ไหมเราไม่มีไขมันสะสมรูปร่างก็ดีขึ้นหุ่นดีขึ้นมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งเราก็ดูเด็กขึ้นดูสวยดูหล่อขึ้นดูดีดูผู้ดีขึ้นพี่น้องช่วยให้กระปรี้กระเปร่าทำงานทำงานได้ดีเจ้านายก็ชมโอ้ชีวิตแฮปปี้ <laughs> นะเรื่องดีๆส่วนเรื่องอันตรายที่ต้องมาเตือนก็คือใครชอบกินชาเขียวมัทฉะแบบไม่ใส่น้ำตาลทุกเช้าตื่นขึ้นมาต้องกินเลยต้องระวังเลย พอเฮาหุ่นดีขึ้นพี่น้องดูดีขึ้นหน้าตาเด็กขึ้นผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลไหมทำงานก็ดีเจ้านายก็ชื่นชมเงินเดือนก็ดี <laughs> มีเงินทองเงินใส่ ชีวิตเราก็ดีขึ้นสุข แต่แบบชีวิตดีน่ะ เออ ชีวิตมันดีขึ้นน่ะ แล้วอันตรายยังไง ก็อันตรายสิพี่น้อง เรื่องมันไม่ดีมันก็ต้องมาเตือน คนที่เคยบ่มักเจ้าบ่มักเฮาเด้ เคยไม่ชอบคุณ คนที่เคยไม่ชอบคุณ ไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบขี้หน้า คนที่บ่เคยจีบแล้วก็ต้องทิ้งเราไปเพราะเราผู้ให้ ย้อนเจ้าผู้ให้ <laughs> ขี้ร้าย เออ เพราะเฮาดูดีขึ้น ดูแลสุขภาพใช่ไหม หุ่นดีขึ้น หน้าที่การงานก็ดีขึ้น ชีวิตมันก็ดีขึ้น เขาก็จะกลับมาสนใจเรา กลับมาบัดนี้บ่ได้มาคนเดียวเด้ อาจจะกลับมาคนเก่าอาจจะกลับมาทีละสามคนสี่คนห้าคน บาดนี้แหละเจ้าเอ้ย เจ้าสิบ่ได้หลับได้นอนมัวแต่ตอบ ฝันดีนะ ตื่นเช้ามาก็ต้องมาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาแล้ว เจ้าผู้ดีขึ้น บ่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงดี ดูดีขึ้น ใช่ไหม ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ รูปร่างดีขึ้น ผิวพรรณหน้าตาเราก็ดูเด็กขึ้น ใครคนเก่าๆก็จะกลับมา มาสนใจ บ่ได้หลับได้นอน มัวแต่ตอบแชท อืม บ่ได้หลับได้นอน มัวแต่คุยโทรศัพท์ เพราะว่าเขาโทรมาน่าจะชวนไปกินข้าว ก็ไม่ได้นอน เห็นไหม ชีวิตก็จะวุ่นวาย มีแต่คนไลน์มาหา ชวนไปกินข้าว ขอนัดเดท เสีย ชีวิตก็จะลำบาก เป็นอันตราย เห็นบ่ แล้วพอเราดูดีขึ้น จะไปไหนมาไหนคนก็จะมองเรา เราก็จะรู้สึกแบบ มันก็จะรู้สึกแบบ เออ ฉันก็จะต้องไปแต่งตัวให้มันดีขึ้น แล้วเสื้อผ้าตัวเก่ามันก็ใส่ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันถูกไขมันที่มันสะสมก็ถูกดึงกลับมาใช้ทำให้หุ่นดีแล้วนะ ไม่ได้เป็น เป็นโอ่งเดินได้ เป็นอึ่งเดินอะไรอย่างเงี้ยน่ะ พี่น้อง หมู่เจ้าเข้าใจบ่ หมู่เจ้าต้องไปเสียเงินเพิ่มเพื่อที่จะต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ เพราะว่าตัวเก่ามันใส่ไม่ได้ เราผอมหุ่นดีแล้วน่ะ เพราะไปไหนคนก็มองเรา เราก็ต้อง เราก็อยากทำตัวให้ดูดีใช่ไหม เราก็อยากใส่เสื้อผ้าที่มันดูดี แต่ว่าตัวเก่ามันใส่ไม่ได้แล้วนั่นก็เราผอมหุ่นดีแล้วไง เห็นไหม เราก็ต้องไปเสียเงินลำบากไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ เดินไปไหนคนก็มองอีก เราก็ต้องไป ไปทำจิตใจให้มันพร้อมกับการที่คนจะมองว่าเราดูดีอีกนะ เห็นบ่ อันตรายมีแต่เรื่องที่เราต้องปรับเปลี่ยน มีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามากับชีวิต เห็นไหม เออ แล้วผิวพรรณเราเนี่ย มันดูเด็กลงใช่ไหม เป็นคนก็เมื่อก่อนคนทักลุงทักป้าอย่างเงี้ย แล้วน้องนะ เราก็ไม่ชิน แล้วก็ต้องไป ต้องมาเตือนตัวเองให้ชินกับคนเรียกน้องอีกเด้ทีนี้น่ะ เมื่อก่อนชินกับคนเรียกป้าเรียกลุงเด้หน้าเฒ่าว่าซั่นผิวพรรณก็แห้งกร้านเหี่ยวกึกบึกอยู่ ดำซึกมึกกิ๊กมิกอยู่ โอ้ พอผิวพรรณเราเปล่งปลั่งมันมีสารต้านอนุมูลอิสระผิวพรรณเรานุ่มนวลดูดีเปล่งปลั่งหน้าดูเด็กลงอ่อนเยาว์ลงเสีย เห็นบ่ คนก็จากเรียกลุงเรียกป้าไปซื้อตำบักหุ่งป้าป้าลุงลุงเขาก็เอิ้นน้องเสีย เราก็ไม่ชินแล้วก็ต้องมาบอกตัวเองว่าให้ชินกับคนเรียกน้อง ให้ชินกับคนที่เขามองว่าทำไมโอ้เดินมาสว่างสดใสยังกับกินหลอดไฟมาออกสว่างออร่าดูมีน้ำมีนวล แต่งตัวก็ดูดีเสียเงินไปซื้อเสื้อใหม่อีกเพราะว่าหุ่นดีแล้ว ว่าเรื่องดีๆมันจะเข้ามาถาโถมเข้ามาน่ะพี่น้อง มีแต่เรื่องแบบ เรื่องดีๆมันถาโถมเข้ามาจนเราอ่ะจะตั้งตัวไม่ทัน ก็เป็นห่วงเห็นไหมเป็นต้องมาเตือนกันได้พี่น้อง <laughs> มาเตือนเด้อ ผู้ใดชอบกินชาเขียวมัทฉะแบบไม่ใส่น้ำตาลทุกเช้าตอนเช้าตื่นขึ้นมาต้องกิน ต้องมาเตือน เห็นไหม เรามีคำเตือนต้องมาเตือนกัน ต้องระวังเด้อ ต้องระวัง การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนาะ <laughs> มาเตือน ใครชอบผู้ใดตื่นขึ้นมากินหยังแน่ กินหยัง กินกาแฟหรือกินอีหยัง มาคอมเมนต์บอกแน่ว่าตื่นขึ้นมาชอบกินอะไรกันบ้าง เด้อ ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวชาในเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจะเอาสาระดีๆยังมาพูดคุยกันต่อ มาพูดคุยกันอีก ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อมาพูดคุยเม้าท์มอยกันเป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ